ภายในเขาจะเป็น Alcantara นะทุกคนเห็นปะ แผงประตูเป็น Alcantara แล้วตรงเนี้ยเขาจะเป็นหนังแดงเนาะนี่เป็นหนังแดง ส่วนตรงเนี้ย scuff plate จะเขียนว่า NSX นะครับ แต่ว่าถ้าสังเกตดีๆ เขาจะเป็นไดคาร์บอนนะทุกคนตรงนี้ เบาะปรับไฟฟ้า แล้วก็ตัวเบาะเป็นหนังแดงนะเพื่อน แล้วก็ Alcantara ดำนะครับ แล้วก็เดินด้วยด้ายแดงเนาะ เห็นไหมภายใน NSX อาจจะไม่ได้มีปุ่มเยอะแยะมากมายนะเพื่อนก็คือจะมีพวงมาลัยอันนึง แล้วก็จะมีปุ่มตรงกลางนิดเดียวเลยเพื่อนเห็นปะ สวัสดีครับทุกคนวันนี้ก็อยู่กับผม ball vck นะครับ วันนี้เราจะพาเพื่อนๆไปชมรถสวยๆที่ Enzo Motor นั้นเพื่อนบอกเลยว่ามีซุปเปอร์คาร์ให้เพื่อนได้รับชมเยอะมากและที่สำคัญ เดี๋ยวเราจะมาพูดถึงราคากันด้วยเนาะว่ารถแต่ละคันที่เนี่ยเขาขายอยู่เท่าไหร่นะครับอ่ะทุกคน ไปชมกันเลยคันแรกที่ผมจะพาเพื่อนไปดูหน้าคือเจ้า Porsche 911 Carrera T นะครับบอกก่อนนะว่าคันนี้จะเป็นตัวพิเศษนั้นเพื่อนก็คือจะแตกต่างกับ Carrera ทั่วๆไปที่เพื่อนได้รับชมกันนะครับนี่บอกเลยคันนี้คือสเปค ถือว่าสุดยอดมากสเปคนี้คือจัดเต็มเลยแล้วที่สำคัญมีน้อยคันในประเทศไทยมากเลยนั้นเพื่อนอ่ะเดี๋ยวเราพาไปดูนะเพื่อนว่าคันนี้จะมีความพิเศษยังไงเนาะจริงๆคันนี้มันจะเหมือนอัปเกรดกว่า Carrera ทั่วไปนะเพื่อนก็คือคันนี้จะเป็น lightweight นะครับแต่ว่ามันไม่ได้ lightweight เท่าพวก9ไอพวก GT3 RS นั้นเพื่อนก็คือมันยังไม่ถือว่ามี roll bar อะไรพวกนั้นแต่ว่าประตูทุกอย่างมันยังเป็นแบบเป็นดึงปกตินั้นเพื่อนอ่ะเดี๋ยวเรามาไล่ออปชันกันเลยเนาะว่าคันนี้มีอะไรบ้างอ่ะ ที่ผมคุยกับเจ้าของมานะครับที่เขาบอกออปชันนะก็คือจะมีไฟหน้าอันนี้ไฟหน้าเขากด config มานั้นเพื่อนแล้วก็สเปคคันนี้บอกก่อนว่าสวยมากก็คือจะเป็นรถสีเหลืองล้อสีดำเบรกสีเหลืองภายในจะเป็นดำตัดเหลืองหมดเลยนั้นเพื่อนเบรกทุกอย่างเป็นเซรามิกนะครับอ่ะมีไฟหน้า1ชิ้นแล้วนะอันนี้คือออปชันนั้นเพื่อนก็คือเสียเงินนะครับแล้วก็นี่เลย จะเป็นล้อนี่อันนี้เป็นล้อ20อันนี้ก็คือ config เพิ่มนั้นเพื่อนอันนี้คือเจ้าของเขากด config เพิ่มมานะครับแล้วก็เป็นเบรกอันนี้ก็ config เพิ่มนะเพื่อนเป็นเบรกเซรามิกนะครับชุดเบรกนี้ก็ถ้าเตรียมกลมก็ประมาณ1ล้านนะเพื่อนแล้วก็ยังมีลิฟต์ยกหน้านั้นเพื่อนนี่คันนี้เขาใส่ลิฟต์ยกหน้านั้นเพื่อนเห็นปะ คือบอกเลยอะสเปคคือสวยมากสำหรับใครที่กำลังมองหาอยู่นะแล้วที่สำคัญคือไม่ใช่รถมือสองนั้นเพื่อนรถทุกคันที่ผมมาถ่ายเป็นรถมือหนึ่งป้ายแดงหมดเลยนะครับอ่ะส่วนด้านข้างอันนี้ก็จะเขียนว่า 911 Carrera T อันนี้คือเป็นสติกเกอร์จาก Porsche เลยนะเพื่อนอ่ะเดี๋ยวพาไปดูกระจกมองข้างอันนี้ผมไม่ชัวร์นะสีเทาอันนี้ว่าเขาเป็นแบบเดิมรถหรือว่าเป็นออปชันนั้นเพื่อนส่วนหลังคาเป็นหลังคาแก้วนั้นเพื่อนเห็นปะ หลังคาแก้วเดี๋ยวพาไปดูภายใน เดี๋ยวมาดูภายในมีความพิเศษยังไงบ้างนี่ ที่ผมบอกเพื่อนก็คือเป็นรถ lightweight ก็คือตรงนี้ นี่ที่ปิดประตูคือเขาจะเป็นเชือกดึงเลยนะเพื่อนถ้าเป็นพวก Carrera ทั่วไปจะเป็นที่แบบที่เปิดปกตินะเพื่อนแต่ว่าอันเนี้ยมันจะมีความแบบดิบขึ้นมาเพื่อนก็คือ light ก็คือลดน้ำหนักนะเพื่อนแต่ว่าภายในอ่ะยังไม่ได้แบบ Alcantara จัดเต็มแล้วแต่ว่ายังเป็นแบบทรงแบบขับใช้งานได้ทุกวันนะก็คือจะเป็นดีไซน์แบบเป็นหนังนะเพื่อนแล้วก็พวก stitching ตรงเนี้ยเขาจะเป็นสีเหลืองนะเพื่อนเห็นปะจะเป็นด้ายเหลืองหมดเลยตรงนี้ก็จะเป็นสี gloss black นั้นเพื่อนตรงเนี้ย ตรงนี้จะเป็นสี gloss black นะครับตรงนี้ก็ปิดเปิดกระจกปกตินั้นเพื่อนส่วนตรงนี้ scuff plate เขาจะเขียนว่า Carrera T เนาะส่วนเบาะนี่ full เลยเพื่อนก็คือเป็นเบาะปรับไฟฟ้า 18 way นะครับเห็นไหมแล้วก็เป็นเบาะจะเป็นหนังนั้นเพื่อนเห็นปะเบาะเป็นหนังแล้วก็เดินด้วยด้ายสีเหลืองเนาะหัวหมอนจะเขียนว่า 911 นะครับอ่ะเดี๋ยวมาดูพวงมาลัย อันนี้คือเป็น Alcantara ทั้งวงเลยนะครับเห็นปะก็คือสามารถปรับโหมดตรงนี้ได้แล้วก็เรือนไมล์อันนี้เขาจะเป็นสีเหลืองเลยนะเพื่อนเรือนไมล์เป็นสีเหลืองแล้วก็ config เพิ่มก็คือจะเป็น sport chrono นี้ก็จะเป็นสีเหลืองคอนโซลกรอบแอร์ก็คือจะเป็นสีเหลืองหมดเลยเห็นปะ ก็คือแบบ option หมดเลยเพื่อนแล้วก็จะมี สามารถปรับเสียงท่อได้นั้นเพื่อนก็คือสามารถยกลิฟต์หน้าได้ปรับช่วงล่างได้ก็คือ option จัดเต็มหมดทุกคนเห็นปะ เนี่ย เห็นไหมแล้วก็เป็นหลังคาแก้วที่ผมบอกเห็นปะ ประมาณนี้เดี๋ยวมาดูท้าย นี่ทุกคนเห็นไหมมาดูท้าย เอาจริงอ่ะทรงมันเหมือน Porsche Carrera ทั่วไปนะเพื่อนแต่ว่านี่เลย เขาจะเขียนว่า Porsche 911 Carrera T นะครับนี่เห็นไหม ส่วนท่อก็เหมือนกันนะเพื่อนเหมือน Carrera ทั่วไปเลยท่อจะออกคู่นะครับเห็นปะ นี่ประมาณนี้เพื่อนบอกเลยว่าใครที่แบบต้องการความแบบเป็น limited นะคันนี้ตอบโจทย์อ่ะเดี๋ยวเรามาดูราคานิดนึงว่าคันนี้ที่นี่ขายเท่าไหร่ นี่เลยเพื่อนผมจดไว้ละ911ขายอยู่ที่ 12.59 เอาจริงอ่ะราคานี้สำหรับผมถือว่าไม่แพงมากนะถ้าเกิด เมื่อ ประมาณธันวาผมได้ข่าวมาว่าคันนี้ที่ร้านนะขายประมาณ10 13 กว่านั้นเพื่อนอันนี้เขาลดราคามานะแต่ว่าบอกก่อนว่าเป็นรถมือหนึ่งนะสำหรับใครที่หาเต้า 911 Carrera T อยู่ผมบอกเลยว่าที่นี่มีขายนะครับทุกคนสามารถมาดูคันจริงได้เอาง่ายคือมีเงิน จ่ายปุ๊บขับกลับได้เลยนั้นเพื่อนส่วนคันนี้จะเป็นรถแนวแบบขับใช้งานเลยเพื่อนคันนี้เป็น Porsche Macan ตั้งแต่ผมถ่ายมาคันนี้น่าจะถูกที่สุดเลยเพื่อนเนี่ย คันนี้ออปชั่นไม่ได้เยอะมากมายน่าจะเป็นล้อเดิมแล้วก็เป็นเบรกเดิมนะเพื่อนเห็นปะ เป็นเบรกสีดำปกติเลยเพื่อนเห็นไหมเดี๋ยวพาไปดูภายใน Macan สำหรับใครที่มีงบไม่เยอะมากผมบอกเลยว่าคันนี้ก็เป็นรถ SUV ที่น่าจับจ้องนั้นเพื่อนเห็นปะตรงนี้จะเป็นสี gloss black เบาะก็ปรับไฟฟ้านั้นเพื่อนเห็นไหมเบาะปรับไฟฟ้า scuff plate ก็เขียนว่า Macan แต่ว่าเป็นสีดำนะครับ แต่ว่าเบาะเป็นสีดำนั้นเพื่อนแล้วก็ยังจะมีตัวปั๊มหัวหมอนเป็น Porsche นะครับกระจกหลังคาเป็นแก้วนั้นเพื่อนเห็นไหมนี่ ส่วนตรงนี้ ก็คือคันนี้จะคุมโทนนะด้านนอกขาวด้านในเป็นสีดำนะครับเห็นปะ ตรงนี้ก็สามารถปรับโหมดสปอร์ตช่วงล่างอะไรปรับได้นั่นเพื่อนเห็นไหม ก็ไม่ได้แบบมีออปชั่นอะไรแบบจี๊ดจ๊าดมากนั้นเพื่อนคันนี้ก็แบบเน้นแบบขับใช้งานเลยเดี๋ยวเรามาดูราคานิดนึง Macan ขายเท่าไหร่ นี่ทุกคน Macan เขาขายอยู่ที่ 5.9 นะเพื่อนก็ไม่ถึง 6 ล้านก็ถือว่าไม่แพงมากนะอ่ะเดี๋ยวพาไปดูซุปเปอร์คาร์อีกหนึ่งคันนะครับอ่ะ กระเถิบต่อมานี่จะเป็นเจ้านี่เลย เจ้า Porsche Panamera นะเพื่อนคันนี้เป็นตัว e Hybrid นะคันนี้เป็นตัว Exclusive นะเพื่อนก็คือจะแตกต่างกับตัว Panamera ทั่วไปก็คือเขาจะ มีความยาวเพิ่มขึ้นมาจากด้านท้ายเพิ่มอีก 15 เซนนั้นเพื่อนเห็นไหมคันนี้เป็นสีเคยอนด้วยนะ นี่เห็นไหมส่วนคันนี้มีออปชันก็คือเปลี่ยนล้อเปลี่ยนไฟหน้า แต่ว่ายังไม่ใช่เบรกเซรามิกนั้นเพื่อนเห็นไหมแต่ว่ายังมีประตูเป็น soft close นะครับรอบคันเป็น sport design นั้นเพื่อนก็คือพวกลิ้นหน้าอะไรพวกนี้จะเป็นสีเดียวกับตัวรถนั้นเพื่อนอะส่วนราคานี่เลยทุกคน ราคา Panamera ขายอยู่ที่ 10.9 นะครับสำหรับใครที่สนใจอยากจะได้รถ 4 ประตูแนว Porsche นั้นเพื่อนก็คันนี้ตอบโจทย์นะครับอ่ะเดี๋ยวพาไปดูภายใน เดี๋ยวเรามาดูภายในนิดนึงว่า Panamera มีอะไรบ้าง ภายในก็จะเป็นสีแดงนั้นเพื่อนเห็นปะ ประตูทุกอย่างสีแดงหมดเลยนี่ลำโพงอันนี้เป็นออปชันนะ เป็น Burmester นั้นเพื่อนนี่ลำโพงนี้ก็300,000กว่าแล้วเพื่อน บอกเลยลำโพงนี้คือแบบหนักๆเลย ส่วนอันเนี้ยจะเป็นเบาะปรับไฟฟ้าเป็น 14 way นั้นเพื่อนเห็นไหมภายในก็จะเป็นสีแดงหมดเลยนะนี่สีแดงหมดเลย แล้วก็จะเป็นโลโก้หัวหมอนก็คือจะเป็นรูป Porsche นั้นเพื่อนเห็นไหมปั๊มหัวหมอน พวงมาลัยก็คือสามารถ ปรับโหมดได้เพื่อนโหมดการขับขี่เนาะเห็นไหมแล้วก็จะมี Sport Chrono มาเพิ่มครับประมาณนี้เลยเพื่อนแล้วก็จะเป็นออปชั่นประตูดูดที่ผมพูดถึงนี่ ปุ๊บ เห็นไหมเป็นประตูดูดอ่ะเดี๋ยวมาดูตรงนี้ด้านท้ายที่ผมบอกก็คือจะเป็นตัว Exclusive ก็คือด้านท้ายเขาจะกว้างแล้วก็จะยาวขึ้นนั้นเพื่อนเห็นไหม เราจะรู้สึกว่าข้างท้ายอ่ะมันจะกว้างมากเพื่อนเห็นไหม ประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวเราพาไปดูอีกหนึ่งคันนะ ส่วนใครที่กำลังมองหา BMW Series 8 อยู่ผมบอกเลยว่าที่ Enzo Motor ก็มีจัดจำหน่ายนะครับนี่เห็นไหม บอกเลยว่าเป็นรถมือหนึ่งนั้นเพื่อนนี่ก็ไฟหน้าเลเซอร์นะครับ เดี๋ยวไล่เลยกัน ไฟหน้าเป็นเลเซอร์สังเกตง่ายๆจะเขียนตรงนี้ นี่เป็นเลเซอร์นั้นเพื่อนเห็นไหม กระจังหน้าสีดำนี่ เป็นรถสีขาวภายในสีแดงนะ เดี๋ยวพาไปดูข้างในนี่ข้างใน คันนี้เป็นชุดแต่งรอบคันของ M Sport นะครับทุกคนเป็นล้อดำเนาะ เป็นล้อดำเบรกน้ำเงินนะครับเดี๋ยวพาไปดูภายใน ซีรีส์8จะขายอยู่ที่ 8.2 นั้นเพื่อนเห็นไหม 8.2 ล้านนะ เดี๋ยวไฮไลท์เราค่อยมาดูคันนี้ จะเป็นเจ้า Honda NSX นะครับเดี๋ยวพาไปดูภายในก่อนนิดนึงนี่ภายใน นี่ภายในเป็นไง ภายในเขาจะเป็นดำดำตัดแดงนั่นเพื่อนเห็นปะแผงประตูทุกอย่างแดงหมดเลย แล้วก็เป็นเบาะปรับไฟฟ้านี่ตรงนี้ เบาะปรับไฟฟ้า scuff plate M นั้นเพื่อนเห็นปะ M เบาะเป็นสีแดงนั้นเพื่อนแดงทั้งตัวเลยเนาะเป็นหนังนะครับ ก็สามารถปรับไฟฟ้าได้ บีบตรงนี้ได้ดันหลังได้ทำได้หมดเลยนะ แต่ว่าคอนโซลกลางอ่ะใครที่ขับซีรีส์3ซีรีส์5ซีรีส์4อยู่แล้ว จะรู้สึกว่ามันเหมือนกันหมดเลย ไม่ว่าจะเป็นหน้าจอ touch screen ปุ่มเกียร์พวงมาลัยทุกอย่างคือดีไซน์เขาเหมือนกันหมดเลยนะเพื่อนอ่ะประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวพาไปดูด้านท้าย ด้านท้าย นี่เพื่อนเห็นไหม ด้านท้ายเจ้าซีรีส์8เห็นปะนี่ประมาณนี้เลยเพื่อน ต่อไปเราจะพาไปดูนี่เลยเจ้า Honda NSX นะครับบอกเลยว่าเป็นรถซุปเปอร์คาร์อีกหนึ่งคันที่ถือว่าตามหายากมากเลยนะในประเทศไทยนะครับทุกคนเนี่ย สำหรับผมยังไม่เคยเจอเลยนะคิดว่าน่าจะมีไม่เกิน 2-3 คันในประเทศไทยอ่ะเดี๋ยวไล่ตั้งแต่ด้านหน้าเลยว่าคันนี้จะสวยงามแค่ไหนเนาะ ส่วน NSX เขาจะขายอยู่ที่ 22.59 นั้นเพื่อน NSX นะสำหรับใครที่สนใจนะ Honda NSX นะครับคันนี้เอาจริงอ่ะมันก็ไม่ได้มีออปชันอะไรที่แบบเราจะต้อง config เพิ่มนะครับแต่ว่าเมื่อกี้ที่คุยกับเจ้าของศูนย์เนาะเขาบอกว่าล้ออันเนี้ยน่าจะเปลี่ยนมานั้นเพื่อนก็คือเป็นล้อ19นะครับด้านหน้าทุกอย่างเบาะภายในทุกอย่างก็คือ standard โรงงานนะครับเห็นว่าผมให้ดูด้านหน้า นี่ ด้านหน้าเจ้า NSX ก็ประมาณนี้เลยเพื่อนเห็นว่าจะเป็นช่องแบบ aerodynamic เต็มไปหมดเลยนะเพื่อนเห็นปะฝากระโปรงทุกอย่างแบบเป็นช่องหมดเลยก็คือแบบ ใช้งานได้จริงนะเพื่อนเห็นปะเนี่ยเป็นตะแกรงเลยอะ ดูบอกเลยว่าดูแบบ ดูสปอร์ตมากเลยเพื่อนเห็นปะ อ่ะเดี๋ยวดูล้อนิดนึงนะนี่ อันนี้เป็นล้อ19นั่นเพื่อนนี่เป็นล้อ19แล้วก็เป็นเบรก NSX สีแดงเนาะส่วนจานเบรกเป็นเซรามิกนะครับอ่ะ เดี๋ยวพาไปดูด้านท้าย ด้านท้าย นี่พาไปดูภายในก่อน นี่ภายในเพื่อนเห็นว่าภายในเขาจะเป็น Alcantara นะทุกคนเห็นปะ แผงประตูเป็น Alcantara แล้วตรงเนี้ยเขาจะเป็นหนังแดงเนาะนี่เป็นหนังแดง ส่วนตรงเนี้ย scuff plate จะเขียนว่า NSX นะครับแต่ว่าถ้าสังเกตดีๆเขาจะเป็นไดคาร์บอนนะทุกคนตรงนี้เบาะปรับไฟฟ้าแล้วก็ตัวเบาะเป็นหนังแดงนะเพื่อนแล้วก็ Alcantara ดำนะครับแล้วก็เดินด้วยด้ายแดงเนาะเห็นไหมภายใน NSX อาจจะไม่ได้มีปุ่มเยอะแยะมากมายนะเพื่อนก็จะคือจะมีพวงมาลัยอันนึงแล้วก็จะมีปุ่มตรงกลางนิดเดียวเลยเพื่อนเห็นปะพวงมาลัยตรงกลางเขาจะเป็นอาคารตัวไดคาร์บอนนั้นเพื่อนเห็นไหมแล้วก็ตรงนี้ ตรงกลางก็คือจะเป็นตัวเบรกมือไฟฟ้าเบรกโฮปกติเลยเพื่อนแล้วก็ตรงนี้น่าจะควบคุมจอนั้นเพื่อนแล้วก็เป็นจอ touch screen นะครับแล้วก็สตาร์ทอยู่ตรงนี้ นี่ประมาณนี้เลยเพื่อนส่วนหลังคานี่ เป็นหลังคาคาร์บอนนะครับนี่เห็นไหมสังเกตดีๆจะเป็นหลังคาคาร์บอนนะครับอ่ะเดี๋ยวพาไปดูท้าย นี่พาไปดูท้าย NSX นี่ท้าย NSX พวก diffuser กับตัว ducktail อ่ะเขาจะเป็นไดคาร์บอนนะทุกคนอ่ะสังเกตดีๆเห็นปะ เนี่ย จะเป็นไดคาร์บอนทุกคนแล้วก็จะเป็นท่อออกสีนะครับเห็นไหม นี่ แล้วก็ตรงนี้ที่ผมบอกก็คือจะเป็น ducktail จะเป็น3ชิ้นนั้นเพื่อนเห็นปะ จะเป็นไดคาร์บอนนะเป็นคาร์บอนด้านนี่ประมาณนี้เลย แล้วก็เครื่องวางกลางนั้นเพื่อนอยู่ด้านท้ายนะครับประมาณนี้ สำหรับใครชอบคันไหนก็สามารถเข้ามาดูคันจริงๆได้นะเพื่อนที่ Enzo Motor เนาะเอาจริงอ่ะรถเขามีมากกว่าที่เพื่อนๆเห็นนะไม่ว่าเราจะสั่งแบบ R8 ตัว V10 ตัวใหม่ล่าสุดตัว Spider เราก็สามารถสั่งได้นะเพื่อนก็คือเขามีนอกเหนือจากนี้แบบเยอะมากเลยเพื่อนเอาเป็นว่าอันเนี้ยคือรถแค่ส่วนหนึ่งเท่านั้นนั้นเพื่อน ก็เป็นว่าถ้าเกิดเพื่อนๆอยากจะมาชม NSX คันจริงๆ ก็สามารถแวะมาได้นั้นเพื่อนหรือว่าใครที่กำลังมองหานี่เลย ให้ไปดูอีกรอบ 911 Carrera T ก็สามารถเข้ามาดูคันจริงได้นั้นเพื่อนคันนี้ขายอยู่แบบไม่แพงอ่ะเพื่อน 12 กว่าเพื่อนถือว่าถูกมากเลยนะแล้วที่สำคัญสเปคแบบสเปคเทพมากเลยนะคันนี้ประมาณนี้นะครับอ่ะ ก็ถ้าเกิดใครชอบคลิปวิดีโอนี้ก็ฝากกดไลค์กด Subscribe กดแชร์ด้วยเดี๋ยวเราไปเจอกันใหม่คลิปหน้าอยากให้ถ่ายรถอะไรก็คอมเมนต์กันมาเยอะนะครับไปแล้วผมบ๊ายบาย
Guides me to damnation. All religion is a lie. Just a question my creation. What's the purpose of this life? See temptations of destruction leading us into destruction.